กินหม้อมาเกียงเขาจะให้กินลาลามากินหม้ออ้าวให้ลาลาเอาเลยอ้าวกินกินหน่วยหนึ่งด้อใจดีแท้อ้าวใจดีเพราะเจ้าของหานเนาะโอ้อชมหลายเราชมเป็นเจ้าของฮานาะใจดีครับโอ้ยเขาเราขายมีมดขายเราทงท่าเลยนี่ขายทงเช้าแต่ว่าใครจยากินเหรอโอ้ขายเราทงเช้าเนาะผ้าเอาชิป้าไห้ขอบใจขอบใจเราให้เราให้โอ้เอาไว้อยู่นี่เบิ้งนอกจากแพง เป็นไ,ได้ดีใจ,จว่าวัมานี้บรลัดไทยศีมาหาโคดีใจโคดีใจ,ลจแล้วเนาะแม่ครั้ oh. งแรกเลยว่ามีผู้ใดมาให้อคอให้เครื่อง oh. แบบนี้นะที่่าเป็นของขวัญพิม่ก็ได้ของตอนของฝากใหม่ขอบใจจักใจเลยดยโดย,โดย พูดไว นอกน้ำเนาะเออยี่ยงนี่ก็ได้โอ้กันได้หนูจักเจ้าขายดิเจ้าไม่จะเล่าคนเดียวเห่อจะเล่าคนเดียวขายดิเออเออของเราหมดบอกที่มดที่มดถามพมดนี่แหละค่ะตัวนี้หนูวายที่นี่เนาะตัหนูวายหนูวายเด้ดิเด๋อโอ้ตกง่นี่ยทุกคนเด๋อเออตกหนูวายเนาะตัวเท่าี่หนูเนี่ยเท่าไหรวตัวนั่งชี้ชี้พันเนาะอ๋อเอ็นลาบเนาะพักแล้ว เขาเอาเนาะเอาได้เมื่อคืนนี่บ่นี่ได้เมื่อคืนนี่บนเนาะเมื่อคืนเขาใช้กระลับแม่พามเขาไปแต่คืนแต่บ้านเขาไปทุกกิบปับเนาะกระลับทำบนแล้วบนนี้บนนั่นมันกระทำเ่ยไหวตัวซีซิบปัดปุ้งแล้ววะเนี่ยโอ้หืมขำรถขำกับขำรถก่อนซื้อยังจักย่างหามาติชัยหามาติสั่งเสียปวดคนไหวนี่เนาะอาจารา์ โตมุ่นโตมุ่นมัดเท่าเดิมนี่เอาไปเอาซื้อน้ำเลยได้นี่ซื้อน้ำเจ้าเลยได้ชิพพันธ์วานี่ชิพพันมาหนี่ถูกเศร้าผ่านปอบคายบ่บคายอันนี้จะให้พี่น้องลืมแล้วเออพี่น้องเนาะโดยบรเป็นยังอันนี้เดชเท่าเดิมนี่ตกเศร้าเนาะชื่อซานนะเอามาถุงนึงชื่อชอยไปได้บ่ฮะ ยังยังจะไปเดินทางู่เจ้าฮะยังจะไปเดินทางัะค่อยนักเนาะชื่อเสื้อผ้าน้ำเจ้าก็ได้บ่บ่เป็น่ยนงานกลี้งลาปันมาหล่ะเขาแวะกินเอามาเอามาโลดชื่อซอยยานได้ขายวันนี้เอามาโซ่แร้วมาขายเลยเอามาโซ่ให้แขกงบึ้งบมดเลยว่าเอามาขายมาขาย ปัญญาวรรัตจ๋าถือเนือปัญญาวรรัตถือเาเออโบเป็นยังตนแล้วเฮ้ยบึงไปไปไปโฆษณาเทว์มาคอทิ่งตัวแดดตีเจ้าแล้ะเจ้าก็เอาโตแกนี่นะสบายค่ะแกะก็ได้เนาะโอ้โหโอเคแต่เช้าโตแกะสบายเมื่อแก่งแล้วเนาะเอาโตเกะอันนี้กอบเจ้าเอาโตกะก็ได้มั้ยเอาไว้ห้อยขึ้นตัวนั้นเช้าพันสองหมื่นกีบอานักเฮียนกำลังเริลงเฮียนเนาะ โอ้ฝุไ่เซลล์เหรอเกีเอาเอากินบ่อมาเกียงขให้กินลาลามากินบ่ออ้าวให้ลาลาเอาเลยอากินกินหน่วยหนึ่งด้อใจดีแท้อาใจดีคนของฮานเหน้อโอ้ชมหลายเราชมเป็นเจ้าของฮานน้อใจดีครับโอ้ยโอ้ยคมดคายเราทงเทเลอร์นี่ ขายทงเช้าแต่ว่าใกินโอ้ข้ายละทงเช่าเนาะผ้าคอยจิบ้าให้ขอบใจขอบใจมเราให้าใ้โอ้เอาเอาไว้อยู่นี่อาเบิ้ผ้าด้วยค่ะ้าแบ่งไว้นี่กับเกาา้เดีอาข้าเวกับแม่ข้าวนี่ยแม่ข้าวข้าวเวกุยจีบมาี่ไปเวกนี่ เอาแล้วให้สิขายเครื่องให้เจ้าวันนี้ก็ลูกลานไม่ขายค่ะเออให้ลูกลานมาขายเด้อเออยังบริจาคเงินให้นี่ก็ก็เอาพาไปกินน้ำกันโอ้ชวนกินน้ำไปเพิ่งจะก็มาดีก็นั่งดีนี่เพิ่งจะไปเวียงจันเนาะโอ้ไปไกลเนาะไปหัวบางหัวไปแต่งงานลูกชายเขาเนเาะลูกชายไปเอาเมียอยู่พุญยมีเล่าหินชจมปฏิหน้าแล้วอยู่พนุษย์นี่อยู่เลยลูกชายเอาเมียอยู่โรงพยาบาลปลาทูเอาเมียไก่เนาะ เจ้าจะไปจะไปชิลเลอร์เบาไปแต่งรู้สายนะเออน้าสาวอันนี้คอยนี่เป็นพอเออหนวนั้นเนาะเออผุนเกีบเครื่องอีลงตรงนั่งไปแล้วปลาเมื่อนี้แล้วได้เห็นลงขบากเนาะเจ้าน้อนี่พอไปแล้วชุดปลาไปคออันนี้ไปชุดหนึ่งแล้วเนาะผุนนี่อ๋ออันนี้อันนี้ร้านอันนี้ โอ้ลานลูกสาวโอ้โหลูกการพุทธิไม่ได้ให้จักเถอะไปแจ๊งวันนี้เนาะไล่ไปได้ค่ะดองหาสิบล้านคำบาทนึงหาสิบล้านคำบาทนึงเนาะโอ้แตกมาบ่ะแตงสู้ได้แตกสู้เนาะโอ้ตัวสามร้อยปลาโทษจะได้มาย่ามีมากกว่านี้นะถ้าแตกมาสามร้อยล้านปลาสามร้อยล้านกี๊บเฮานี่ปมา

เขาซานนี่ยมกินอันนี้ัวตาหัวตาวเนาะโหต้าวตานนี้วายโหตาวก็วายพักมะก้เนี่ได้มะโก้เนี่ไปตอนเขาเนาะได้ไปใส่ลาบงูผุอ๋อบ้านเขาบ่มีมันจะเดินทางไกลมะโก้เนาะโอ้มะโก้เริ่มมะคอเนี่ยพวกเช้าพวกเช้าเนาะพันกับเอาแต่เ้าจะมีโปรได้รุดให้วันนี้รุดให้ทองชิบพันมาโอ้เอาครบใจอุดนุ่นซอยอามัดเลยนี่มัดจุกเลยนี่ าจะใช่แต่ก็ตาลอเาอาน้้าด้อ่เยแ้ทาโยพอให้ปเนทโอ้ใจดีเลมา้าเนาะแถมตอนนี้แถมเนี่ยบอดีเน40,000อ่า30,000หรอไม่เนาะ โอเคเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนอาจารเบนนเนาะขอบใจลลายๆคือกันโดยขอให้เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยเจ้ากันนี่ด้วยด้วยด้วยซาถูกได้ลูกภัยไหมแล้ววันนี้เนาะลูกภัย์ลานภัยไหมแล้วเอ้าให้เข้าให้คุ้นจะคนไปนี่ชี้ค้นเนาะฮะก้าวหอดพุ่นจักมุงโคตรแซ่โครพิจารณ์บอก ออดรถขบาง้โยมร้อนาบางเอกลางอนนคืนนึงก่อนเดีนอนคืนนึงอนนอนยูซิเลอร์คืนนึงนอนเรียกจันคืนนึงยจันเนาะโดยทัคืนนึ่งเนาะนึจันคืนหนึ่งอ๋อวันที่13มนแต่งาน13เนาะปเพือพอดีพอดีเผือกาเกมเนีพอดีพอ้ห้พอดีเลยพพักคืสโคท่า เครงแห้งรีดเครื่องรีดยังมาแต่ชิบนว่าพีมาเนี่ยเฝ้าเยอ่แยไอบอกม่แหละบอกูานเลาต้ไมแต่ว่านเลาวนม่ทำประจงเขอางางดีบ้านคอยนโอ้ประจงเศลบ้านคอยนี่โอ้นาดชิไปเลยแล้วสนามีอยู่นี่นี่ม้าหมาเออบ้านมาว่านบ้านคอยอยู่มาเตอร์อยู่บ้านประจงเสนมาเตนายน่มเนาะ เออมาลับเอาเมีอยู่นี่เออมาเอามีมาอีบีนี่เอาเมีอยู่นี่แล้วมุ่งจะโอ้ประพุ่นโอ้ด้วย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 ลูกนี้อ่าลูกลูกเมียแล้วคนเมียลูกคนคนพุ่นโอ้กระจังกับชิลร่ไปพุ่นเลยแล้วขอรไปทางเราโอ้เขาแต่งสวยงามพระจงเซนนี่ยนี่พระจงเซนวัดพระจงเซนเนาะว่างคีเขามอบรัศศีกับเท่าีบอกป้าชุบชีตมิลกาโอ้ อัดว,ว, like ว so ัดพระเจ้าองแสนบอกคืนผ kind of okay. no ู้ันนโน่นน่ะนาแม่นแล้วแม่นแล้ว้องคเขาเทชิมั้งขึ้นเลยปล่อยคนใดแม่นก็าล่อยคนใดแล้ก็เห็นในคลิปเข่าไปท่ายยังไปท่าในห้องแต่เธอไล่พุ่นโอ้ยไปเบิ่งเลยชนะท่านคงเก็ตเลยเฮาก็แต่ว่าทางลาวเนี่ยค่อยหอดไลยเธอหอดกลางคืนท่าทางลาวไปกลางคืนไปท่ายแต่กลางคืนบุนเนี่ยกายทางลาวไปพระเจ้าแสนงามเลยทีนี่แต่ท่านดางลาวไปประมาณจักกิโลเมตรแต่ทางลาวไปบ่วัดพระเจ้าแสน500เมตรนี่แหละ โอ้ใกກ้ๆนึงเนาะเออใกາ้ๆอยู่ว่าດิดเดียวอยู่ก่อนก็บรรทัดลงจากหันเออเป็เดียวอยู่ซะเนาะนย้ช่องว่างว่าแล้วพวกเฮาเอาตัวน่ะเขตนั้นขอบเขตนั้นล่ะจุดุมเมือวงนี วัดทางลาวเนาะวัดพระเจ้โยงเส้นแน่หละโอ้ยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สักการะบูชาเนาะกระโปงหนองหานกระโปงหนองธด้ากระโปงหนองธดาเนาะพาบุญจ้าพ่อะไรเนี่เด้าพ่อสำคัญเมื่อไรเนพาบุญเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปอยู่บ่เที่ยวเดียวแล้วเที่ยวเข้าแล้โอ้ยเย็นดีอะพาบุญเชิญเชยเดียวบ่พาบุญนะเจาะเถอะหมดใบถูกฮะลืมใส่ชอยบ่จะลืมได้ใส่ช้อยได้ลานวาวบริชายบริเชยเออฮอดดองก้อนน้องลูกเนาะฮอดดองก้อนเนี่ยเจื่อ เขาจะเขาบอกให้ทางนั่นหรือพนะบุญแล้เขาอยู่ธรรมาซาตเร์่งนั้นเนยขาบอให้รถที่รถจ้างเข้าไปได้ว่ารถใหญ่ก็ได้พระบุญเนาะรถใหญ่ี่เก้าเาจอดอยู่ทางมก็หกพันถูกมีคนดูแลยู่มนะนะม่บตเตอร์เบ้งเบ็ดทงเคเมมากเลยก็ไปเข้าของเขาตอนนั้นเออไม่เคยอย่างนี้อยู่เขาเคบานาเตอร์เนาะตีงก็ชนก็ย่างทะเลอย่าติงไหมนี่โอ้แล้วโน่นเบื้งโนยิงพ่าน โอ,อ้โอยคักตีงมันบุ้งตีงไม่ไพ่ละลาบัตนะักเท่าน be, like ี้อยู่ตีงไม่ไพ่ลูกกระสอนนอดบึงยุ่นยิ่งบึท่ากระสอเนาะอนอดบึงยุนยิ่งตึงตึงกอนเออเพิ่นเพิ่นเพิ่มนักพงเทียวเฮาอยู่เนาะเออเฮาอยู่ักเทียวเฮาได้มาเขาก็แกงสะดาพาบุญเลขาท่านลาพระเจ้าเซนคำโป่งสุดโอ้ไปบ้านเติมมาได้โอ้ไปนี่ไปเบิ่งเลยแหละรถหลายเนาะรถเยอะข้างละหลาย ดือดทา้งเด้อมันเด้อโดยโดยกมมุกเขาเจอคือเดียวอยู่ดีมีแห้งไปหามาเวจันยจะไปฮอดพุนเลยเนาะประเด็นนะโดยไปเอาภาพฝากเอฟซีทุกคนฝากทนผู้ชมเลยไปเอาเดือทางต่อ เตบ้านผาขน่บานาขนนะ่เนี่ยก็เป็นบ้านของคนผู้ไทยได้หลากๆได้แต่ว่ามีชนเผ่าบลูอยู่ผลกันอยู่เล็กน้อยเนาะบ้านรักเป็นบ้านผู้ไทยอาชีพของคนแถวนี้นี่เ็ดหน้าเฮ็ดสวนปลูกฝางเลี้ยกซัลรวค็ค่าขาย ลมลือกเลยเน้ยลมลายขนาด ดเดี๋ยวคาไปวันเี่กิเมโอหางวยเ่างปวหเนะาะลาเป็นือเลย โงสี่น้ำได้ทุกคนเนี่เมื่อบันใดละชื่อเมื่อบันใดนี่ลงเฮียนบ่โอ้ยานบอลลัสโดอ้าวบวมเกียงมากินเนี่คิด้บวมเกียงนี่เบ่งบอลัดเอาให้เอาเปล่า ไม่อยากเหรอโอ้หูหไปยังต้องเนี้ก็เอาเย ที่ลายท่านก็นตามหาน้องกองเพงวันนี้วรัคมาหออมาถึงแล้วอยู่ที่อบุบานของน้องนอนนี่วรรคก็ได้เสือ้อในได้เสื้อนี้นี่สามโตเนาะไม่ไม่เลยรนี่มาตอนมาฝากจักไผ่ฉีอันนั้นเนาะไผ่ใส่ได้ก็ใส่ไปของไม่เลยแล้วก็มีเสื้อผ้ามือสองเอาไปให้น้องอันไปใส่ใส่ไปให้ไปยังเจอ้องเพีงได้แล้วก็ได้ขนมมาตอนมาฝาก อน้องกาแฟครับเอาโดยขอบใจเด้อโดยโดยเจ็บ <laughs> <ภ><ย>ีคิดฮอดหลายไครก็คอมเมนต์มาว่าโอ้ยคิดฮอดน้องกาแฟเด้วยว่ะ <laughs> <c ười> มื่อนี้ก็คำนึงเนาะติดธุระยอะไรอะไรย่างสำหรัดกับพอดีนัดว่าจะมาฮอดตอน4โมงตอนนี้ก็พอดี5โมงเลยไปสักโมงนึงพีเดอ๋ยวไปพอดีอยู่ฮี่มันยังมืดไว้แต่5โมงมืดแล้วทุกคนเลยก็สำหรับคลิปนี้ก็เสียว่าไวปสำนีได้ทุกคนอ่า น้องก็แพงเป็นได้ดีใจว่าวันนี้บรรับไทยเอซีมาหาโคตรดีใจเลโคตรดีใจแล้วเนาะแมนครั้งแรกเลยว่ามีผู้ใดมาให้อขวัญให้เครื่องแบบนี้นะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้ของท้องของฝากใหม่ขอบใจจักใจอเลยโดยโดยอีกไปดนกัสิยอดปีใหม่แล้วเที่ยวีใหม่สากลแล้วเอาบรรลับชิดไปแล้วเด้อวันนี้เด้อเดินทางต่อเข้าเมืองวิลาบุรีเดินทางปลอดภัยเลยโดยโดยโดยยินดีมีแห่ง អះគេចូលឯមាន